สวัสดีค่ะ มาพบกับห้อง โซดา Channel 1 อีกแล้วนะคะ วันนี้แอดก็จะมีทริคง่ายๆ สูตรดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะคะ บางคนถามว่า เอ๊ะ ทำไมสูตรแอดหรือว่าทริคของแอดมันง่ายจังเลยอ่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าแอดเนี่ยใช้สูตรนี้ตั้งแต่เริ่มเข้ามาแทงยี่กีเลยนะคะ ก็คือจับทางเลขเอาดูทางเลขเอานะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกๆเลย แอดก็จดไว้นะคะ ก็เลยอยากนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งหัดดูเลขยี่กี่นะคะ เพราะบางทีเราไปตามห้องที่เขามีแอดเยอะๆนะคะ แอดวางเลขแบบบางทีหลายคนน่ะเราก็ตามไม่ถูกไม่รู้จะตามใคร เพราะฉะนั้นเราก็มีสูตรหรือมีทริคของเราเองไว้เล่นเองแทงเองนะคะ ก็เอาไว้ปรับใช้ในเว็บที่ตัวเองเล่นดูเนาะ วันนี้ทริคของแอดนะคะง่ายๆนะคะ เราจะมาดูผลที่ออกนะคะ ถ้า 1 มาหลักร้อยเมื่อไหร่นะคะ 3 ตัวบนเนาะ 1 มาหลักร้อยเราจะล่า 1 นะคะ การล่าบางคนชอบเล่นล่านะคะ เพราะเลขตัวเดียวเนาะ วิ่งบนรูดล่างนะคะ ก็วันนี้สังเกตเลข 1 มาหลักร้อยนะคะ 1 มาหลักร้อยให้เราตาม 1 นะคะ ลองมาดูผลตามแอดเลยนะคะ แอดเอาผลของวันที่ 19 เมษายน 2020 นะคะ รอบที่ 1 นะคะ 104 นะคะ เราตาม 1 นะ รอบแรกยังไม่มามารอบ 2 นะคะ 251 นะคะ รอบที่ 19 นะคะ 157 ตาม 1 นะคะ มารอบ 2 ผลออก 051 นะคะ รอบที่ 26 136 นะคะ 1 มาหลักร้อยล่า 1 นะคะ มารอบแรกนะคะ วิ่งบนรูดล่างนะคะ แล้วก็ผลรอบวันที่ไม่ใช่ค่ะ ผลรอบที่ 28 นะคะ 161 ตาม 1 จะมารอบที่ 3 นะคะ 13 รอบที่ 36 นะคะ 157 1 มาร้อยตาม 1 นะคะ ผลออกรอบที่ 2 615 ค่ะ รอบที่ 43 148 นะคะ ตาม 1 รอบ 1 ยังไม่มารอบ 2 ยังมารอบ 3 นะคะ ผลออก 2 ตัวล่าง 11 นะคะ รอบที่55 112นะคะล่า1รอบแรกยัง2ยังมารอบ3นะคะ921เรามาดูกันซิว่าทริคที่แอดให้สามารถใช้กับห้องอื่นได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเว็บรวยนะคะ มาดูเว็บรวยของวันที่ 19 เมษายน 2020 นะคะ ทริคของแอดคือ 1 มาหลักร้อยให้ล่า 1 นะคะ รอบที่ 6 นะคะ 180 นะคะ เราล่า 1 นะ รอบ 1 ยังไม่มา 2 3 อันนี้หลุดมารอบ 4 นะคะ วิ่งบนรูดล่างนะ ออก 108 ค่ะ รอบที่ 20 184 นะคะ ล่า 1 มารอบ 2 นะคะ ผลออก 19 ทุกคนต้องเตรียมสเต็ปการเล่นไว้นะคะ ไว้เวลามันหลุดนะคะ เราก็จะทบได้นะคะรอบที่ 29 131 นะคะ วิ่งบนรูดล่างเนาะ อันนี้ผลออก 119 กับ 81 นะคะ อันนี้เราได้เด้งนะคะ รอบที่ 34 163 นะคะ ล่า 1 3 มารอบที่ 4 นะคะ 137 รอบที่ 45 นะคะ 127 นะคะ ล่า 1 นะ ผลออกรอบแรกเลยนะคะ 971 นะคะ รอบที่ 57 นะคะ ผลออกรอบ 58 นะคะ 313 อันนี้ผ่านเนาะ เราไปดูผลของห้องฟ้าบ้างนะคะ ว่าทริคเราใช้ได้ไหมนะคะ เรามาดูหวยฟ้านะคะ ของวันที่ 16 เมษายนนะคะ ห้องธรรมดานะ ห้องฟ้าธรรมดา 1 มาหลักร้อยล่า 1 ใช้ได้ไหมห้องฟ้า ผลรอบที่ 29 181 นะคะ ตามล่า 1 นะ รอบแรกยังไม่มา เรามาเข้ารอบ 2 นะคะ 160 16 วิ่งบนรูดล่างนะคะ รอบนี้เราได้เด้งนะ รอบที่ 48 119 นะคะ ล่า 1 นะ ผลออก 12191 นะคะ เราได้เด้งนะคะ บนล่างนะ เห็นไหมคะ ทริคง่ายๆเลย รอบที่ 52 163 นะคะ ผลออก 271 โอเคผ่านเนาะ รอบที่ 67 183 นะคะ ล่า 1 รอบแรกยังไม่มา รอบ 2 ยังไม่มา มารอบ 3 197 นะคะ รอบที่ 81 136 เราล่า 1 นะคะ วิ่งบนรูดล่างเนาะ มารอบที่ 2 นะคะ ผล 216 กับ 11 นะคะ อันนี้เราได้เด้งนะคะ ดูห้องหวย VIP บ้างนะคะ ใช้ได้กับ VIP ไหม รอบที่ 2 162 นะคะ มารอบแรกเลย 651 ค่ะ รอบที่ 8 นะคะ ผลออก 127 1 มาหลักร้อยล่า 1 นะคะ อันนี้รอบ 1 รอบ 2 รอบ 3 มาเข้ารอบที่ 4 นะคะ 144 กับ 01 เราได้เด้งนะคะ รอบที่ 20 115 ตาม 1 นะคะ 1 2 3 มารอบที่ 3 นะคะ ผล 31500 รอบที่ 28 1 มาหลักร้อยล่า 1 มารอบแรกนะคะ ผลออก 14 นะคะ รอบที่ 35 163 นะคะ ล่า 1 1 2 3 มารอบที่ 4 นะคะ ผล 11 นะคะ รอบที่ 50 102 ล่า 1 นะ 1 2 3 มารอบที่ 4 นะคะ ผลออก 51 รอบที่ 62 ผล 169 นะคะ ล่า 1 มารอบที่ 3 นะคะ ผล 911 รอบที่ 67 133 นะคะ ล่า 1 มารอบที่ 3 1 174 นะคะ รอบที่ 78 นะคะ 110 1 มาหลักร้อยล่า 1 รอบ 1 รอบ 2 มาผลมารอบที่ 3 นะคะ 2 1 โอเคผ่านนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ รอบที่ 86 ผล 184 นะคะ ล่า 1 ก็มาออกที่รอบ 87 179 นะคะ เห็นไหมคะ ทริคของแอนง่ายๆนะคะ ไม่ต้องนั่งทั้งวันนะ สังเกตเลขได้แล้วก็ แทงแล้วก็ได้แล้วก็หยุดนะคะ ได้หยุดหลุดทบนะ แล้วเราจะได้ถอนนะคะ ยังไงแอดขอฝากช่อง Soda Channel 1 ไว้ด้วยนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอด ได้นำทริคและสูตรดีๆ ง่ายๆ มาลงให้ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ